สวัสดีชาว Bus Simulator ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับเกม Bus Simulator Ultimate นะจ๊ะ วันนี้มาเล่นรถคันพี่บิ๊กคันใหญ่สองชั้น ตามคำขอนี้จ้า MARCPOLO นะครับ จี เจ็ด จ้า จี เจ็ด จ้า ก็จะมาในรูปแบบ skin ไทยบัสทัวร์ ฝากติดตามช่องด้วยนะ ในช่องพี่ก็มีทำ skin ไว้หลาย skin เลย ก็คือเข้าไปที่ playlist นะครับ แล้วพี่ทำเป็นชื่อว่าแจกสกินรถบัส Simulator Ultimate นะ ไปเลื่อนดูได้เลยนะคะ วิธีการดาวน์โหลดมาได้เลย ภายใต้คลิปนี้นะ พี่ก็จะแปะลิงก์ไว้เช่นเคยค่ะ ให้เราไปที่ตรง description ด้านล่างและกดไปที่ลิงก์ครับ มันจะเด้งขึ้นมาไปหน้าดาวน์โหลดนะ พอมาหน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับ พี่มีทั้งหมดนะสี่ สี่ลาย อ่ะไม่ใช่สี่ลาย สี่จังหวัดนะครับ กรุงเทพนะ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่นะ เลือกได้เลยครับ แล้วทำการดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ที่ตัวเครื่องได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะไปเข้าไปที่ตัวเกมครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะจ๊ะ อ่า เมื่อเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ ให้เรากดไปตุ้ม ตุ้ม <laughs> ที่ปุ่ม career ครับ ตุ้มอะไรล่ะ ปุ่มฮะ ปุ่ม career สีเหลืองนี้เลย เมื่อกดแล้วใช่ไหม มันก็จะเข้ามาที่เกมนะครับ ให้เรากดไปที่ลงรถหรือว่ากาลาดนะครับ รูปรถนี่เอง ไอคอนรูปรถ แล้วเราก็กดไปที่ปุ่มโชว์ด้านซ้ายมือจ้า สีฟ้าฟ้า แล้วเราก็หารุ่นรถเลย รุ่นรถนะครับ อ่า นี่กดชุดครับ กดชุดเสร็จแล้วก็กด Customization ครับ เพื่อเข้าไปปรับแต่งตัวรถของเรา แล้วก็ทำการกด skin ครับ ครั้งแรกเสีย หมื่นห้าพัน นะจ๊ะ หมื่นห้าพัน กดที่ skin ครับ ถ้าเราปลดล็อกแล้วก็ไม่ต้องเสียอีกเนาะ ทีนี้ก็ไปกด Add ครับ แล้วก็กดปุ่ม Gallery ครับ พอกดปุ่ม Gallery ให้เราเลือก skin ที่เราโหลดมาได้เลยครับ อ่า ขึ้นตัวหนังสืออย่างนี้ไม่ต้องตกใจครับ เสร็จแล้วครับ กดกระบาดปิดได้เลย หลังจากนั้นไปที่ skin ครับ แล้วก็เลือก skin ที่เราโหลดมาจะอยู่เกือบ มันจะอยู่ใกล้ๆ skin หนึ่งเสมอนะ เพราะว่าเราโหลดมาล่าสุดนะครับ อันนี้คือ add skin เข้าที่รถเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะไปลองขับขับจะไปลองขับรถให้ดูนะครับ ชอบควบคำเป็นอะไรก็ไม่รู้สมองนะ โอเค วันนี้มีเสียงแล้ว วันนี้มีเสียงแล้ว อาทิตย์ที่แล้วไม่มีเสียงเลยครับ บอสบาย อ่า วันนี้เรามาตามคำเรียกร้องนะครับ อาทิตย์นี้เรามาแจก skin รถ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปโชว์ตัวรถกันเลย นี่ครับ นี่คือสกินรถนะครับ หลังจากที่เราเอามาใส่ที่ตัวรถแล้วนะ หน้าตาของรถของเราก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็รถก็จะเปรอะๆหน่อยนะ ต้องเอาไปล้างนิดนึง ก็แวะปั๊มกินข้าว อ่า ล้างรถซะหน่อยเนาะ ก็พอดีว่าช่วงนี้นะครับ อ่า ยุ่งมากเลย <laughs> งานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยสบายใช่ไหม แต่อาทิตย์นี้หายแล้ว ก็เลยแบบทำสกินแจกซะหน่อยครับ ตามที่ตก อ่า ตามที่แจ้งกันไว้เนอะ เพราะว่าก็กลัวรอกันนานนะ อย่างน้อยก็จะพยายามมาอาทิตย์ละครั้งนะครับผม แต่ถ้าวันไหนว่างเยอะๆ เดี๋ยวทำลงไว้เยอะๆนะ <laughs> ก็ เอ่อ ฝากสนับสนุนกันนะ โดยการติดตามหรือว่า อ่า โหลดสกินไปเล่นก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์ <laughs> กด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยเด้อ เพื่อจะแบบว่า เออ เวลาลงคลิปมันจะแจ้งเตือนใช่ไหม อ่า ครับ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณนะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่จ้า จุ๊บจุ๊บ